สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมามีจ๋า ค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันที่วัดเขาสิงโตนะคะตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะคะ
การเดินทางขึ้นเขาไปจุดชมวิวสกายวอล์กนั้นต้องใช้พลังใจที่จะขึ้นไปให้ถึง แม้จะมีระยะทางที่สูงชันนะคะ แต่ก็ขึ้นไปราว 400 ขั้นเลยค่ะ
ส่วนทางเดินนั้นก็ลาดชันและท้าทายมากๆเลยค่ะ
แต่ก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควรนะคะ
ที่วัดเขาสิงโตเป็นจุดชมวิว 360 องศา ใช้เวลาเดินเท้าท้าความลาดชันและสัมผัสธรรมชาติแบบชิลๆ ด้านบนจะมีรอยพระพุทธบาทและจุดชมวิวด้านบนสุด
การเดินทางขึ้นเขาไปจุดชมวิวสกายวอล์กนั้นต้องใช้พลังใจที่จะขึ้นไปให้ถึง แม้จะมีระยะทางที่สูงชันนะคะ แต่ก็ขึ้นไปราว 400 ขั้นเลยค่ะ ด้านบนจุดชมวิวเห็นทั้ง 360 องศา แต่ก็เป็นองศาที่สวยงามนะคะ จนอยากจะเก็บบรรยากาศแบบนี้ไว้นานๆเลยค่ะ
วิวที่กว้างสุดลูกหูลูกตาอย่าลืมมากันนะคะ
เจริญพรญาติโยมท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาในฐานะที่เป็นเจ้าวาดก็อยากจะ <coughs> นำเสนอและก็เล่าเรื่องราว ในส่วนของประวัติวัดเขาสิงโตก็คือวัดเขาสิงโตเนี่ย เป็นวัดที่เป็น เน้นในการธรรมชาติก็คือมีภูเขามีถ้ำ นะมี จุดชมวิว นะซึ่งก็ต้องใช้ความแข็งแรงพอสมควรขึ้นไป นะแล้วก็มีวังนาคาซึ่งก็เคยเป็นที่ฮือฮาเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะ เป็นตำนานก็คือเรื่องวังนาคาคือเป็นตำนานมีคนเห็น พญานาคในถ้ำนี้หลายคน นะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังมีคนเห็นอยู่ บางคนก็เห็นด้วยตาเปล่าส่วนใหญ่ก็จะเห็นด้วยตาเปล่าหลายคนอยู่ที่จะพูดถึง ถ้ำ วัดถึงพญานาคพูดถึงงูใหญ่ที่อยู่ในถ้ำนี้ซึ่งไม่ได้ใหญ่ธรรมดาใหญ่มาก ใหญ่ชนิดว่าหางอยู่บนยอดเขาหัวอยู่ใต้ดินอยู่ดินก็มี เคยมีคนเล่าประวัติเหล่านี้ให้ฟัง ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ได้เป็นสถานที่สวยงามก็ได้ วัดเขาสิงโตนี่มีประวัติความเป็นมาก็คือในอดีตเนี่ยภูเขาลูกนี้ในอดีตเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเคยอยู่ ในมหาสมุทรเป็นมหาสมุทรเมื่อก่อนมันเป็นมหาสมุทรเมื่อย้อนไปประมาณสัก400-500 ล้านปีก่อน นะมันอยู่ใต้มหาสมุทรต่อมานะมันก็ ถูก ก็เรียกว่า แผ่นดินนะแผ่นดินมันบีบตัวแผ่นดินมันชนกันมันก็เลยทำให้ภูเขานี่ตั้งขึ้นกลายเป็นภูเขาสิงโตในปัจจุบันซึ่งก็มี โบราณ เรียกว่าซากฟอสซิลเกิดขึ้นในถ้ำนี้มากมายอยู่เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ ในส่วนของซากดึกดำบรรพ์ได้อยู่ในส่วนประการหนึ่ง สองก็คือ มีถ้ำสวยงาม นะสามก็คือ มีจุดชมวิวที่สวยงามอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะมาก็สามารถที่จะมาได้ นะมาเที่ยวมาชมถ้า ใครไม่มีที่ไปคือช่วงนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีที่ไปก็สามารถที่จะวิ่งเข้ามาเที่ยว ที่วัดเขาสิงโตได้ ใครที่จะมาปฏิบัติธรรมหรือจะมาทำ นำสมาธิภาวนาก็เหมาะเป็นที่เหมาะมีถ้ำเยอะแยะ ความจริงถ้ำนะมันมีอยู่ประมาณ30แต่ว่าที่เปิดให้เข้าชมจริงๆก็เพียงแค่ตอนนี้ก็คือ1ถ้ำ นะอีก29ถ้ำนั้นยังไม่ได้เปิด นะเพราะว่า เราคำนึงถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวอยู่ นะคือจะเข้ามาก็ต้องมีคนไปเฝ้าไปคอยดูเพราะว่าถ้ำต่างๆที่อยู่ข้างบนเนี่ย นะมันชวนหลงถ้าเกิดไปไม่คนไม่รู้ทางก็จะหลงทางได้นั้นก็เลย ทำให้เราสามารถเปิดถ้ำให้เข้าชมได้เพียงถ้ำเดียวก็คือถ้ำวังนาคา เพราะฉะนั้นถ้า ใครจะมา อยากจะมาเที่ยวอยากจะมาชม อยากจะมา สัมผัสบรรยากาศที่มันเป็นบรรยากาศ จริงๆบรรยากาศจริงๆก็มาเที่ยวที่วัดเขาสิงโตเราได้